สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นม.2 ทุกคน พบกับครู SomChanis เรียนคณิตกับครูส้ม ซึ่งตอนนี้เป็น EP ที่ 3 แล้วนะคะ กับเรื่องสมบัติของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย EP 3 เราก็จะมาทบทวนเกี่ยวกับเรื่องสมบัติของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากกันนะคะ ในรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆกำลังสองของความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉาก จะเท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านประกอบมุมฉากเสมอ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรามีรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เราจะสังเกตว่าด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากเนี่ยนะ ถ้าเอาความยาวของเขาไปยกกำลังสองจะเท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านประกอบมุมฉาก นั่นก็คือนำ A ไปยกกำลังสอง บวกกับ B ไปยกกำลังสองนั่นเอง เพราะว่า A กับ B จากรูปนี้ก็คือ ด้านประกอบมุมฉากนั่นเองนะคะ สรุปอีกหนึ่งครั้งค่ะ สมบัติของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากกล่าวว่า ให้เด็กๆนำด้านตรงข้ามมุมฉากไปยกกำลังสองจะเท่ากับ ผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านประกอบมุมฉากเสมอนะคะ ดังนั้น คอนเซปต์ตรงนี้จะทำให้เด็กๆทราบทันทีเลยว่าด้านที่ยาวที่สุดเนี่ยก็คือด้าน C นั่นเอง หรือว่าด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะ ตอนนี้เข้าใจคอนเซปต์แล้วนะคะ เราจะไปทดสอบความเข้าใจกันอีกหนึ่งครั้งว่าเราเข้าใจตรงกันหรือจากรูปสังเกตว่าสิ่งแรกที่ต้องหาเลยใครคือด้านตรงข้ามมุมฉาก เจอแล้วค่ะคือ C นั่นเอง เพราะฉะนั้นนำ C ไปยกกำลังสองนะคะ จะเท่ากับ ผลบวก กำลังสอง ของความยาวของด้านประกอบมุมฉากนั่นเอง ในที่นี้ก็คือ A กำลังสองบวก B กำลังสองนั่นเองนะคะ ทดสอบอีกสักหนึ่งข้อค่ะ จากภาพเด็กๆก็ต้องไปหาก่อนว่าใครคือด้านตรงข้ามมุมฉาก ปรากฏว่าด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ z นั่นเอง นำ z ไปยกกำลังสองจะเท่ากับ x ยกกำลังสองบวกกับ y ยกกำลังสองนั่นเอง ตอบถูกไปพร้อมๆกันหรือเปล่าคะ ถ้าตอบถูกแปลว่าเด็กๆทำได้ถูกต้องนะคะ แล้วก็เข้าใจคอนเซปต์ชัดเจนค่ะ เราลองไปดูตัวอย่างที่1นะคะ ประกอบอีกสัก1ครั้งค่ะ จากภาพเนี่ยเราเห็นชัดเจนว่านี่คือรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ สามเหลี่ยม ABC เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ดังนั้นจากสมบัติตรงเนี้ยทำให้เราทราบว่า สามารถใช้สมบัติของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากได้ นั่นก็คือหาด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากก่อน นั่นก็คือ c ยกกำลังสองค่ะ จะเท่ากับ8ยกกำลังสองบวกกับ15ยกกำลังสองนั่นเอง เพราะฉะนั้น c ยกกำลังสองเท่ากับ8ยกกำลังสองคือ64 15ยกกำลังสองก็คือ225นั่นเอง ปรากฏว่า c ยกกำลังสองจะเท่ากับนำมาบวกกันได้เลยค่ะ ได้เท่ากับ289เราอยากหา c ตัวเดียว เพราะว่า c คือความยาวด้านตรงข้ามมุมฉาก ก็ถอด square root ค่ะ เทคนิคการถอด square root ง่ายๆก็คือซ้ำกัน2ตัวเอาออกมานอกบ้าน1ตัวค่ะ ดังนั้น square root c กำลังสองแสดงว่ามี c 2ตัว นะคะเดี๋ยวครูส้มเขียนให้ดู จริงๆก็คือแบบนี้เนาะ เอ๊ะแล้ว289คือใครหน้าตาเหมือนกันคูณกันแล้วได้289คำตอบก็คือ17เนาะ เด็กๆแอบไปคิด ก่อนได้นะคะ17คูณ17ได้289ดังนั้น root c คูณ c ก็จะได้ c เดียว เท่ากับ root 17คูณ17ก็จะได้เท่ากับ17นั่นเอง เพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะได้แล้วค่ะว่าความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากหรือว่า c เนี่ยมีค่าเท่ากับ17นั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆ แบบฝึกหัด 1.1 ก ข้อ 1-2 ใหญ่ในหน้า 18 นะคะ ของหนังสือสสวทเนี่ย เขาก็ถามเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างความยาวด้านทั้ง3ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเอง ซึ่งตอนนี้พวกเราก็เข้าใจแล้วว่าสมบัติของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่ต้องจำได้เนี่ยก็มีหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เราลองมาเทสแล้วก็ลองตอบไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าเราทำถูกต้องทุกข้อหรือเปล่าดูข้อ1ก่อนค่ะ สิ่งแรกที่หาก่อนเลยก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากในที่นี้ก็คือ x ยกกำลังสองจะต้องมีค่าเท่ากับ นี่เลยกับนี่นะคะ ก็คือ y กำลังสองบวก z กำลังสองแน่ๆ ถ้าใครได้แบบนี้แปลว่าเข้าใจแล้วก็ทำได้ถูกต้องนะคะ ลองดูข้อ2ต่อค่ะ เอาหาด้านตรงข้ามมุมฉาก นั่นก็คือ f นั่นเอง ถ้าเรานำ f ไปยกกำลังสองนะ จะเท่ากับ h กำลังสองบวก g ยกกำลังสองค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อ3อ้าว เห็นมุมฉาก หาด้านตรงข้ามมุมฉากให้เจอก่อน นั่นก็คือ s นั่นเอง ดังนั้น s ยกกำลังสองจะเท่ากับ r ยกกำลังสองบวก t ยกกำลังสองนั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อ 4 หาด้านตรงข้ามมุมฉากให้เจอก่อน จากนั้นจะได้ว่าอ๋อ p ยกกำลังสองนะ จะเท่ากับ r ยกกำลังสองบวก q ยกกำลังสอง ค่ะ หลายๆคนตอบถูกเลยใช่ไหมคะ แสดงความสัมพันธ์ของความยาวของด้านทั้ง 3 ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากได้ ยอดเยี่ยมมากๆค่ะ สิ่งสำคัญครูส้มจะพูดให้เด็กๆฟังแบบง่ายๆกันบ้างดีกว่านะคะ จริงๆชื่อของเขาเนี่ยเด็กๆรู้จักส่วนประกอบต่างๆของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากแล้ว เด็กๆทราบไหมเอ่ยว่าด้านไหนเป็นด้านที่ยาวที่สุด ถ้าครูส้มให้ดูข้อ 4 นะคะ ด้านที่ยาวที่สุดก็คือ P นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้น P ตัวนี้ไปยกกำลังสองนะ นี่คือด้านยาว แล้วที่เหลือครูส้มจะเรียกว่าสั้น ซึ่งสั้นในที่นี้ก็คือด้านประกอบมุมฉากนั่นเองค่ะ ดังนั้นนี่ก็คือสั้นและนี่ก็คือสั้นค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีด้านยาวยกกำลังสองเนี่ย เราอยากจะหาความยาวของเขาเนี่ย ก็จะต้องเกิดจากการเอาด้านสั้นกำลังสองไปบวกกับด้านสั้นกำลังสองนั่นเองค่ะ ดังนั้นครูส้มก็เลยจะพูดแบบให้เข้าใจง่ายๆนะคะ ก็คือยาวกำลังสอง เท่ากับสั้นกำลังสองบวกกับสั้นกำลังสองนั่นเองนะคะ ซึ่งยาวในที่นี้คือใครเอ่ย ใช่แล้วค่ะ คือด้านตรงข้ามมุมฉาก แล้วสั้นในที่นี้คือใครล่ะ ใช่แล้วค่ะ คือด้านประกอบมุมฉากนั่นเองค่ะ ยอดเยี่ยม เอาไปใช้ได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาทำโจทย์กันบ้างดีกว่า จากจำนวนนะคะที่กำหนดให้ในแต่ละข้อ เป็นความยาวของด้านประกอบมุมฉาก ประกอบมุมฉากตรงนี้เราเรียกชื่อเขาว่าน้องสั้นนั่นเอง แต่ละด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก จงหาความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากนั่นก็คือพี่ยาวนั่นเอง ครูส้มจะใช้สัญลักษณ์หรือว่า ตัวแปรนะคะที่แทนความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากของทุกรูปเลยแล้วกันนะ ว่าเป็น x เหมือนกันหมดเลย เพื่อสะดวกในการเขียนนะคะ เด็กๆรู้แล้วว่าถ้าอยากหาความยาวของด้าน ตรงข้ามมุมฉากก็คือด้านที่ยาวที่สุดนะอย่างข้อ1เนี่ย x กำลังสองเนี่ยจะต้องเท่ากับ9กำลังสองบวก12ยกกำลังสองแน่ๆเลย x กำลังสองเท่ากับ9กำลังสอง81บวก12กำลังสองได้144 x กำลังสองเท่ากับบวกกันเลยค่ะได้225พวกเราเข้าใจ concept ของการถอด square root แล้ว ดังนั้นไปถอด square root ของ x กำลังสองก็คือ x เดียวจะเท่ากับ root ของ225นั่นก็คือ15นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นข้อ1เนี่ยเด็กๆรู้แล้วว่าความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากเนี่ยจะได้เท่ากับ15 ครูส้มจะสรุปให้ฟังอีกหนึ่งครั้งนะคะสำหรับข้อ1เด็กๆจะทราบทันทีเลยว่าถ้ามีความยาวเป็น 9 12 และ 15 คือด้านที่ยาวที่สุดเมื่อไหร่นะ เราจะบอกได้ทันทีเลยว่ารูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากแน่นอนนะคะ เพราะว่าเราตรวจสอบด้วยคุณสมบัติแล้วนะคะ เป็นไปตามนั้นจริงๆลองไปดูข้อ2กันบ้างดีกว่าค่ะ ในข้อที่ 2 บอกว่า อยากหา x กำลังสองอีกแล้ว เท่ากับ 20 ยกกำลังสองบวก 21 ยกกำลังสอง เด็กๆลองตอบไปพร้อมๆกันเลยนะ เพราะฉะนั้น x กำลังสองเท่ากับ 40 กำลังสองได้ 400 บวก 21 ยกกำลังสอง เอ๊ะ ไม่มั่นใจเลย ลองตั้งคูณได้ค่ะ 21 คูณ 21 ได้เท่าไหร่ ก็คิดเลขออกมานะคะ ได้ 441 นั่นเอง เพราะฉะนั้นบวกกับ 441 x กำลังสองเท่ากับ 400 บวกกับ 441 ปรากฏว่าได้เท่ากับ 841 อยากได้ x เดียวทำยังไง ก็ต้องไปถอด square root ของ 841 นั่นเอง เอ๊ะ เราใครหน้าตาเหมือนกัน คูณกันแล้วได้ 841 เด็กๆไปนั่งคิดนะคะ ว่าเป็นใครเอ่ย ลงท้ายด้วย 1 ด้วยนะคะ ลงท้ายด้วย 1 ในที่นี้ก็จะมี เลข 1 เอง หรือว่าเลข 9 เพราะว่า 9 คูณ 9 ก็ได้ 81 ดังนั้นลองคิดดูค่ะว่าเลขนั้นคือใคร เด็กๆก็ได้แล้วใช่ไหมคะ ว่าน่าจะต้องลงท้ายด้วยเลขอะไร วิธีการสังเกตนะคะ ถ้าเกิดว่าเราลอง ดูค่าระหว่างตัวเลขนะคะ เช่นครูส้มเนี่ยอย่าง 20 คูณ 20 เนี่ยเด็กๆตอบได้ 20 คูณ 20 หรือ 20 ยกกำลังสองเท่ากับ 400 ถูกต้องไหมคะ25 ยกกำลังสองก็ได้ 625 แล้ว 30 ยกกำลังสองล่ะ เท่ากับ 900 นี่ทุกคนจะคิดได้ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นถ้าเป็นตัวเลขนะคะที่คูณกันได้ 841 ไปแอบคิดและปรากฏว่าจะต้องอยู่ในช่วงนี้แน่ๆเลยนะคะ ดังนั้นเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก 29 นั่นเองเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้นะคะ ด้านที่ยาวที่สุดหรือด้านตรงข้ามมุมฉากจะเท่ากับ 29 นั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ ต่อไปค่ะไปลองดูข้อ 3 กันบ้าง x กำลังสองเท่ากับ 3 กำลังสองบวกกับ 1.25 ยกกำลังสองนะคะ x กำลังสองก็เลยเท่ากับ 3 กำลังสองคือ 9 บวก 1.25 ยกกำลังสองได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เทคนิคการคิดแบบนี้ง่ายๆนะคะ เห็นเลขลงท้ายด้วย 5 ครูส้มใส่ 25 รอไว้เลยค่ะ แล้วก็มองว่า 12 เนี่ยตัวมองเป็นตัวเลขที่ไม่มีจุดก่อนเนาะ 12 เนี่ยเลขต่อไปคืออะไร เลขต่อไปก็คือ 13 เพราะฉะนั้นให้เด็กๆเอา 12อะค่ะคูณกับ 13 ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองค่ะ นั่นก็คือ 156นี่คือเทคนิคการคิดเลขยกกำลังสองที่ลงท้ายด้วย 5 นะคะ จากนั้นอย่าลืมค่ะ เรามีทศนิยม 2 ตำแหน่ง พอยกกำลังสองก็ต้องมีทศนิยม 4 ตำแหน่งใส่จุดตรงนี้กลายเป็น 1.5625 นะคะ x กำลังสองเลยเท่ากับ บวกกันเลยค่ะ ได้ 10.5625 คราวนี้ค่ะ งานงอกนิดนึงเนาะ เห็นถ้าเด็กๆสังเกตดีๆครูส้มไม่สนใจจุดเลยครูส้มรู้เลยว่าคำตอบข้อนี้จะต้องมีทศนิยมเกิดขึ้นเนี่ย 2ตำแหน่งแน่ๆ ถูกต้องไหมคะ เพราะว่าถอดรูทมาแล้วได้เป็นคนนี้ นั่นก็ต้องการให้มีทศนิยมเป็น2ตำแหน่งแน่ๆ แล้วเทคนิคการดูยังไงล่ะ นี่ค่ะ เราเหลือเลขเป็นแบบนี้ สุดท้ายลงท้ายด้วย 5 แน่นอนค่ะ แล้วก็มีตัวเลขอีก1ตัว แล้วก็จุด ถูกต้องไหมคะ ลองมาคิดกันว่าเลขนั้นคือใคร 3.25 นั่นเองค่ะ ได้คำตอบแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ 4 ค่ะ เด็กๆ ถามว่า x กำลังสองเท่ากับ 0.8 ยกกำลังสองบวก 1.5 ยกกำลังสอง x กำลังสองจะเท่ากับ 0.8 ยกกำลังสอง วิธีการคิดง่ายมากๆค่ะเด็กๆมองเหมือนไม่มีจุดทศนิยม ก็มองเป็น 8 ยกกำลังสองได้ 64 แต่เวลาทำเสร็จจะต้องมีจุดทศนิยมเกิดขึ้น 2 ตำแหน่ง เนื่องจากว่าตัวคูณของเราคือ 0.8 คูณ 0.8 นะคะ บวกกับ 1.5 ยกกำลังสองคูณส้มมองเป็น 15 ค่ะ ซึ่งเลขที่ลงท้ายด้วย 5 ยกกำลังสองเนี่ยสอนวิธีการคิดไปแล้วนะ ให้ใส่ 25 รอไว้ก่อน แล้วก็มองตัวเลขที่เหลือค่ะ 1 เลขต่อไปก็คือ 2 1คูณ2ได้ 2 เพราะฉะนั้นได้ 225 แต่ปรากฏเรามีทศนิยม 1 ตำแหน่งคูณกับทศนิยม 1 ตำแหน่งเลยได้เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ x กำลังสองเลยได้เท่ากับ 289 x กำลังสองเลยได้เท่ากับ 2.89 นะคะ จากนั้นเลขตัวนี้คุ้นมากเลย 289 เหมือนเจอมาแล้วนะคะ ตอนที่เราทำตัวอย่างนั่นก็คืออ๋อ x เดียวอ่ะต้องเท่ากับ 1.7 แน่ๆเลย เพราะว่า 17คูณ17 ได้ 289 อยากได้ทศนิยมที่คูณกันเสร็จแล้วเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งแบบนี้ก็ต้องเป็น 1.7 คูณ 1.7 แน่ๆนะคะ ต่อไปค่ะ ลองไปดูข้อ 5 กันดีกว่า ข้อ 5 2 เศษ2ส่วน 5 เอ๊ะหมายความว่าไง 2 เศษ2ส่วน 5 เด็กๆอาจจะใช้เป็นจุดทศนิยมในการหาคำตอบก็ได้นะคะ หรือใครจะใช้เป็นเศษส่วนต่อก็ได้แต่ถ้าเป็นครูส้มเนี่ยจะมองเป็นทศนิยมไปเลยแล้วกันเนาะ 2 เศษ2ส่วน 5 เศษ2ส่วน 5 ก็มีค่าเท่ากับ 0.4 เพราะฉะนั้นก็จะได้ 2.4 นั่นเองนะคะx ยกกำลังสองจะเท่ากับ 2.4 ยกกำลังสองบวกกับ 7 ยกกำลังสองค่ะ x กำลังสองเลยได้เท่ากับ 2.4 ไปยกกำลังสอง 24 คูณ 24 ได้เท่าไหร่เด็กๆลองคิดเลขกันนะคะคำตอบก็คือ 576 อย่าลืมใส่จุดค่ะ2ตำแหน่งเนาะบวก 7 ยกกำลังสองก็คือ 49คิดเลขนิดนึงค่ะ x กำลังสองเท่ากับ 5.76 บวกกับ 49 ซึ่งบวกกันได้เท่ากับ 54.76 นั่นเอง ดังนั้นอยากได้ x ตัวเดียวทำไงคะ ก็ต้องไปถอด square root ของ 54.76 นั่นเอง
คนที่คูณกันแล้วลงท้ายด้วย 6 นะคะ ก็ได้แก่ 4 นั่นเองค่ะมีใครอีกเอ่ย 6 ค่ะ แสดงว่าต้องลงท้ายด้วย 4 หรือไม่ก็ 6 แน่ๆนะคะ ที่เป็นเทคนิคคิดง่ายๆ คราวนี้เด็กๆลองไปหาคำตอบค่ะ ปรากฏว่าคำตอบข้อนี้ก็คือ 7.4 นั่นเองค่ะ เพราะว่า 74 คูณ 74 เนี่ยจะได้ 5,476
แต่เราต้องการ คูณกันแล้วมีทศนิยม 2 ตำแหน่งเนาะ แสดงว่าต้นตอก็ต้องเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะ นี่เป็นวิธีคิดง่ายๆ ต่อไปค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ข้อที่ 6 นะคะ x ยกกำลังสองจะต้องเท่ากับ 2.4 ยกกำลังสองบวกกับ 4.5 ยกกำลังสองนั่นเองค่ะ เพราะว่าเราได้ 4 เศษ1ส่วน2นะคะ
เพราะฉะนั้น x ยกกำลังสองเท่ากับเท่าไหร่เด็กๆมองเป็น 24คูณ24 ค่ะ ซึ่ง 24คูณ24 จะได้เท่ากับ 576 นั่นเองแล้วก็มีจุดทศนิยมจากการคูณเป็นทศนิยม2ตำแหน่งแบบนี้ก็ได้ 5.76 นะคะ บวกกับ 4.5 ยกกำลังสองเทคนิคมองเหมือนเป็น 45 ค่ะ แล้วก็เลขที่ลงท้ายด้วย 5 คูณกันเนี่ยจะได้ 25 นะคะ แล้วตัวเลขด้านหน้า 4 ตัวเลขถัดไปก็คือ 5 4คูณ5ได้ 20 เพราะฉะนั้นได้ 20.25 นำมาบวกกันเลยค่ะ จะได้เท่ากับ 26.01 นั่นเอง อยากได้ x เดียวมองอะไรก็ไม่รู้คูณกันแล้วได้ 26.01 คำตอบก็คือ
5.1 นั่นเองค่ะ ได้ x มาแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อาจจะต้องใช้ความรู้เรื่องการถอด square root นิดนึงนะคะ ก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถของเด็กๆนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะมาดูตัวอย่างที่ 2 กันบ้าง แล้วเราลองทำเร็วๆนะคะ จากรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่กำหนดให้จงหาค่า a อ้าว ตอนนี้ a ของเราอยู่ตรงนี้อยากจะหาแน่นอนค่ะ เด็กๆก็ใช้ความสัมพันธ์ระหว่างความยาวของด้านรูปสามเหลี่ยมมุมฉากได้เลย นั่นก็คือใครล่ะยาวที่สุด นี่ไง 25 นำ 25 ไปยกกำลังสองนะ จะเท่ากับ นี่ไง 24 ยกกำลังสองนะ บวก นี่ไงที่โจทย์ถามหาอยู่ a กำลังสองค่ะ
เพราะฉะนั้นคิดเลขนิดนึงค่ะว่า 25 ยกกำลังสองสอนเทคนิคไปแล้ว มอง 5คูณ5ได้ 25 เลขถัดไปของ 2 ก็คือ 3 3คูณ2ก็เป็น 625 นั่นเอง เท่ากับ 24กำลังสองเมื่อกี้เจอไปแล้วค่ะ คือ 576 เนาะ บวก a ยกกำลังสองเพราะฉะนั้นใครที่แม่นเรื่องการคูณเนี่ย หรือว่าจำเลขยกกำลังได้ในเลขชุดบางตัวได้ก็ทำโจทย์เร็วยิ่งขึ้นนะคะจากนั้นค่ะคิดเลขต่อเลย แก้สมการธรรมดานะ 625 ตั้งลบ 576 เท่ากับ a ยกกำลังสองเด็กๆลองคิดเลขเลยลบกันค่ะ จะได้ตัวเลขชุดนี้ก็คือ 49 นั่นเอง 49 เท่ากับ a กำลังสอง
เอาอยากได้ a เดียวอ่ะ ก็ต้องถอด square root นะคะ ดังนั้น root 49 ก็คือ 7 นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้น a ที่ตามหาอยู่ก็เลยมีค่าเท่ากับ 7 นะคะ ก่อนที่จะไปข้อตัวอย่างต่อไปนะคะ ครูส้มอยากให้เด็กๆสังเกตนิดนึงว่า การตั้งต้นของครูส้มเนี่ยจำเป็นต้องตั้งต้นด้วยแบบนี้เสมอไปไหม ไม่จำเป็นค่ะ ถ้าเด็กๆยังจำ concept เดิมของเรื่องสั้นเรื่องยาวได้เนี่ย เด็กๆจะรู้ว่า a เนี่ยก็คือสั้น อ้าว เราอยากหาด้านสั้นน่ะ แสดงว่าถ้าเราอยากหาด้านสั้นก็ต้องเกิดจากการเอาด้านยาวตั้งแล้วก็ไปลบกับด้านสั้นที่เหลือถูกต้องไหมคะคิดตามหลักง่ายๆนะ แต่พอเป็นสมบัติของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ย เราเลยได้ว่า a ยกกำลังสองจะมีค่าเท่ากับ 25 ยกกำลังสองลบ 24 ยกกำลังสองทันทีเลย เพราะว่า a คือด้านสั้น สั้นยกกำลังสองนะ จะเท่ากับยาวยกกำลังสองนะ แล้วลบกับสั้นยกกำลังสองที่เหลือนั่นเองค่ะ ก็จะได้ไม่ต้องมาตั้งต้นแบบนี้นะคะ แต่ถ้าใครไม่ชินก็จะตั้งต้นแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าใครเก่งแล้วสามารถแปลงได้เลย จริงๆคอนเซปต์ตรงนี้ก็คือเรื่องการย้ายข้างแก้สมการธรรมดาค่ะ ไม่มีอะไรนะคะลองไปดูตัวอย่างที่ 3 กันดีกว่าค่ะ จากรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่กำหนดให้จงหาค่า b แน่นอนค่ะครูส้มจะใช้คอนเซปต์เดิมที่บอกไปละกัน b เราเรียกชื่อเขาว่าสั้นนั่นเอง เพราะฉะนั้น 2 ก็คือยาวและ 1.2 ก็คือสั้นที่เหลือ ดังนั้นจากความสัมพันธ์ของสมบัติของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเราเลยได้ว่า b กำลังสองจะต้องเท่ากับ 2 ยกกำลังสองลบ 1.2 ยกกำลังสองแน่ๆเลยค่ะ
เรามาคิดเลขไปพร้อมๆกันเลยนะคะ b กำลังสองเท่ากับ2กำลังสองเป็น4ลบ 1.2 ยกกำลังสองมองเป็น 12คูณ12 ได้ 144 แล้วใส่ทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ b ยกกำลังสองเท่ากับ4ลบ 1.44 ได้เท่ากับ 2.56 นั่นเอง อ้าว ใครล่ะยกกำลังสองคูณกันแล้วได้ 2.56 เทคนิคง่ายๆครูส้มมองเป็น 256 นั่นก็คือ
b จะเท่ากับ 1.6 นั่นเองค่ะไม่ยากเลยนะคะเด็กๆ ลองไปตรวจสอบก็ได้ค่ะว่า 256 เนี่ยมันเกิดจาก 16 คูณ 16 นั่นเองค่ะ ได้ 256 แต่เราต้องการให้การคูณกันแล้วเกิดเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง เราก็เลยได้ 1.6 นั่นเองค่ะ ถ้าที่ผ่านมาที่เราทำแบบฝึกหัดแล้วก็ตัวอย่างทั้งหลายแหล่แล้ว เด็กๆสามารถหาคำตอบได้ แสดงว่าเด็กๆเข้าใจเรื่องสมบัติของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากแล้วล่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูส้มก็มีการบ้านให้เด็กๆได้กลับไปฝึกแล้วก็ทบทวนบทเรียนกันนะคะ เรื่องแรกเลยก็คือสำหรับรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่กำหนดให้แต่ละข้อต่อไปนี้ ช่วยหาความยาวของด้านที่เหลือหน่อยนะคะ ว่ามีค่าเป็นอะไรบ้างนะคะ ต่อไปค่ะช่วยหาความยาวรอบรูปให้หน่อยนะคะ ในข้อ 4 เด็กๆก็เข้าใจคอนเซปต์แล้วล่ะว่าก็ต้องไปหาความยาวของทุกด้านมาก่อนสิ แล้วก็นำมาบวกกันนะคะการหาความยาวแต่ละด้านก็ต้องใช้สมบัติของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเองและการบ้านข้อสุดท้ายนะคะ อาจจะเหมือนยากนิดนึง แต่ครูส้มเชื่อว่าเด็กๆทำได้แน่นอนนะคะ ก็คือกำหนดหน้าตาเป็นแบบนี้มาให้ไม่ได้เชิงเป็นรูปสามเหลี่ยมโดยทีเดียว แต่เป็นรูปแบบประยุกต์นิดนึง เด็กๆลองหาความยาวหรือระยะของ MN ของแต่ละภาพให้ได้นะคะ ลองฝึกทำดูนะคะ เป็นการบ้านเพื่อทบทวนบทเรียนค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กับเรื่องสมบัติของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ อย่าลืมกลับไปทำแบบฝึกหัดทบทวนบทเรียน หากมีข้อสงสัยสอบถามครูส้มได้เลยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย